งานอะไรนะคะที่ทำแล้วได้เงินน่ะเราทำไปเถอะค่ะไม่มีหรอกนะคะงานไหนที่ทำแล้วไม่เหนื่อยนะคะ ทำแล้วนะคะแล้วเรามีความสุขนะคะทำแล้วลูกค้านะคะรู้สึกดีนะคะเราก็ทำไปเลยค่ะงานแต่ละงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานตัดผมนะคะงานสอนงานทุกอย่างนะคะการทำงานในร้านทำผมนะคะทุกอย่างนะคะมีงานง่ายงานยากนะคะปะปนกันไปนะคะในแต่ละวันนะคะมีงานที่เข้ามานะคะเราก็นะคะต้องทำนะคะเพราะว่าเราเป็นช่างผมแล้วค่ะเราก็จะต้องนะคะ สามารถที่จะทำนะคะเพื่อให้มีรายได้นะคะให้มีนะคะ รายได้เข้ามาในแต่ละวันแต่ละวันนะคะในแต่ละวันนะคะอย่าลืมนะคะว่าช่างผมนะคะมีต้นทุนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการตกแต่งร้านการดีไซน์ร้านนะคะการ ทุกอย่างนะคะมีค่าใช้จ่ายหมดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำยาค่าเคมีนะคะค่าช่างค่านะคะทุกอย่างมันมีหมดเลยนะคะคือหรือว่าช่างทำผมนะคะ มันมีค่าเสมอนะคะสำหรับเรานะคะไหนจะค่าเรียนรู้อีกนะคะบางคนน่ะเรียนนะคะตลอดนะคะเรียนไม่มีการหยุดเลยนะคะเหมือนอย่างช่างเลก็มีค่าเรียนนะคะเพิ่มมาอีกนะคะหลายอย่างเลยนะคะไหนจะค่านะคะที่ต้องเรียนรู้ต่อเนื่องเพื่อจะได้เทคนิคเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาต่อยอดในร้านนะคะทุกอย่างนะคะมันมีค่าหมดเลยนะคะอย่าลืมนะคะช่างผมนะคะเราก็อย่าหยุดการเรียนรู้นะคะทำงานอะไรก็เหนื่อยหมดนะคะที่ได้เงินมาอย่าลืมนะคะและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของค่านะคะทำผมนะคะเราก็อย่าคิดลูกค้านะคะตามหน้างานเลยนะคะมีนะคะตามราคา